รถบ้านแท้ๆเลยครับพี่กับกระบะสายบรรทุกนะครับเป็นนิสสันนาวาร่านะครับโอ้โหคันนี้เป็นรถบ้านนะครับต้องบอกว่ารถบ้านฝากขายนะครับต้องบอกว่าสภาพนะครับเครื่องดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะแล้วก็บรรทุกนี่ผมไม่ต้องห่วงครับแข็งแน่นอนครับนิสสันขึ้นชื่อว่าสายบรรทุกแข็งแน่นอนนะครับโอ้โหเป็นไงมีมีมีใส่คอกข้างหลังกันด้วยครับเป็นคอกเตี้ยแบบนี้ครับพร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานได้เลยนะครับลูกค้าคนไหนที่กำลังหารถนะครับราคาเหลือเพียงแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นครับเอาไปบรรทุกของขายนะครับหรือว่าบรรทุกของ ต่างๆในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับราคาวันนี้เราหักดิบให้เลยนะครับเหลือเพียงแค่แสนกว่าบาทนะครับคันนี้จัดไปเลยนะครับนี่ฮะพวงมาลัยสวยนะครับแล้วก็ข้างในครับอันนี้คือ เหลือเก็บงานทำความสะอาดให้นิดนึงนะครับก็สวยพร้อมรับได้เลยนะครับอ่ะใครสนใจคันนี้นะครับโปรโมชั่นของเราวันนี้ครับสิบแลกแสนเอาแบงค์สิบมาแลกรับส่วนลด หนึ่งแสน บาทครับราคาตั้งขาย สองแสน กว่าบาทวันนี้ลดไปอีก หนึ่งแสน เหลือเพียงแค่แสนกว่าบาทครับกับรถบ้านคันนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อมาเลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หก หรือแอดไลน์ที่ แอท สอง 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 เอ ครับกระบะสายบรรทุกจ้า